เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถครอบครัวเข้าใหม่ 1 คันครับ กับเจ้า Honda CR-V นะครับ รุ่นท็อปสุด 2.4 EL นะครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากครับ เพียงแค่ 60,000 กิโลครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับ ถ้าใครชอบมองหาวันนี้รีบมาจัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda CR-V นะครับ รถปี 2017 ครับ เป็นรุ่น 2.4 EL ท็อปสุดแล้วนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 60,000 กิโลครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงคันนี้แพงมากครับ1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านเป็นมือ 2 วันนี้ผมขอขายเพียงแค่ 659,000 บาทครับ ซื้อสดไม่เสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 12,000 บาทเองครับ ถ้าใครชอบอยากได้รีบมาจัดนะครับ และคันนี้สามารถผ่อนได้ยาว84งวดเลยครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟ Full LED พร้อม Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวยนะครับเพื่อนๆ มาพร้อมกับสีดำเงานะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ 2 จุดพร้อมชุดแต่ง silver รอบคันครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone เดิมจากโรงงานนะครับ ยางปี 22 ของมิชลินครับ สเปคยางคันนี้นะครับ 235/60 R18 ครับ และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับ คันนี้นะครับเป็นไฟเบรก LED นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยด้วยนะครับ ตรงกลางครับเป็นชุดแต่งโครเมียมนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้นะครับ ประหยัดมากครับเพื่อนๆ และคันนี้นะครับด้านล่างตรงกลางเนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังครับ ตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่น 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับ โลโก้ ALL-WD ชัดเจนนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันให้ครบเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าครับเพื่อนๆดูเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับหรูหราสะดวกสบายใช้กันง่ายนะครับ ต่อมานะครับลองส่องภายในกันเลยครับเพื่อนๆ ภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับแอร์หลังคารอบคันนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าครับ ภายในเป็นสีดำเกือบ 100%นะครับที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับมาพร้อมกับพรม 3D เข้ารูปรอบคันเลยนะครับ ซื้อคันนี้ไปเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างสบายมากครับ ต่อมาดูเลยครับ โครงสร้างด้านบนนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายนะครับ ไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ รอยสันหลัง รอยซีลกาวเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ รถคันนี้ไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับ เพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ ใครชอบ CRV โฉมนี้เจนนี้จัดเลยครับ พามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับ สภาพสวยมากครับ ใหม่เทียบเท่าป้ายแดงนะครับ ลองส่องเลขไมล์กันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 60,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับ มาพร้อมกับ Cruise Control Airbag 1 ใบนะครับ คอนโซลตรงกลางคันนี้นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน มีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธ navigator กล้องหลังครบเลยนะครับ แอร์คันนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับผมเพื่อนๆขับขี่สบายดูแลง่ายครับและส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะสวยทรงสปอร์ตน่าใช้มากครับพามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง3แถวตอนนะครับนั่งได้7คนนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญนะครับด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับแอร์ตอนหลังให้ครับเพื่อนๆมีพอร์ตชาร์จ Type A ให้2พอร์ตนะครับสะดวกสบายพร้อมใช้งานครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวรอยเหล็กพับครบหมดนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับรถสวยเข้าศูนย์ตลอดเลยครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับผมรูกลมแบนเรียบชัดเจนเหมือนกันนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆโครงสร้างรอบคันนะครับเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหรือว่าเก็บสีมานะครับถ้าใครชอบแบบนี้รีบมาจัดเลยครับภายในคันนี้นะครับผมสภาพสวยมากใหม่มากนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย power multi function Air Auto หน้าจอทัชสกรีนฟังก์ชัน Navigator ครบเลยนะครับราคาเพียงแค่ 659,000 บาทครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,400 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream Technology นะครับอัตราเร่งดีมากนะครับและต่อมานะครับโครงสร้างรอบคันดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้าเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซุ้มหัวโช้ครอยเม็ดอาร์คซีลกาวอยู่ครบหมดนะครับมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นไหมรอยสติ๊กเกอร์รอยพลาสติกไม่เคยแกะเลยครับไม่เคยเฉี่ยวชนมานะครับและต่อมานะครับดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับฝาโปรงครับดูเลยแผ่นสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบหมดสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับแผ่นกรองความร้อนนะครับไม่มีการชนมานะครับใครชอบแบบนี้รีบมาจัดเลยนะครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Honda CR-V คันนี้นะครับรถปี 2017 ครับเป็นรุ่น 2.4 EL ท็อปสุดแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 60,000 กิโลรถบ้านมือเดียวนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านแพงมากครับเป็นมือ2วันนี้ผมขอขายเพียง 659,000 บาทซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 12,000 บาทครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้คันนี้นะครับรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลถ้าใครชอบสนใจอยากได้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลย